ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านนะฮะทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าทุกๆท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปประมาณสัก2งวดนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปให้กับ FC ได้รับชมเลยนะฮะก็ติดปัญหาเรื่องทางกฎของทางช่อง YouTube นะฮะแต่ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะกลับมาลงคลิปตามปกติให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะก็มี FC เก่าหลายท่านนะครับ ทักมาสอบถามนะฮะ ว่าห่างหายไปไหนนะฮะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องกฎนะครับ เราก็ลงคลิปไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะฮะก็กลับมาลงคลิปได้ตามปกติแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของคลิปแรกของวันนี้นะครับ ผมจะนำในส่วนของ สูตรเก่าก่อนนะครับมาลงให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอปรับให้เห็นชัดๆนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของคลิปแรกนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ สูตร2ตัวบนตรงๆนะฮะก็จะเป็นสูตรเก่านะครับ สูตรนี้ที่ผมทำให้กับ FC น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนนะฮะ ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่งวดหนึ่งนะครับที่หลุดนะฮะแต่เขาก็ยังกลับมาเดินดีอยู่นะฮะงวดที่แล้วเขาก็สอบผ่านนะครับ2ตัวบนนะฮะก็คือบนนะฮะออกงวดที่แล้วออกไปที่593นะฮะล่างออกไปที่42นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็ยังสอบผ่านอยู่นะฮะงวดที่แล้วเขาก็เข้านะฮะเข้าไปที่93นะในส่วนของ2ตัวบนตรงๆนะครับ งวดในส่วนของสูตรนี้นะครับ ผมก็จริงๆลงให้ก็ประมาณสัก โอ้น่าจะหลายเดือนแล้วนะฮะแล้วก็เว้นช่วงไปประมาณ2งวดที่ผมไม่ได้ลงให้กับ FC เลยนะครับ ก็มี FC ที่ติดตามกันมานะครับ FC เก่านำไปใช้งาน ก็ยัง ทักมาบอกว่าก็ยังถูกนะฮะ ก็ดีใจกับ FC นะครับที่นำในส่วนของสูตรนี้ไปคิดต่อยอดแล้วก็นำไปใช้งานอยู่นะครับ เราลองมาดูในส่วนของสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเก่านะที่ผมทำมาหลายเดือนแล้วนะฮะ ให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ เห็นไหมครับท่านจะสังเกตดูนะครับว่าเขาจะเข้าตรงมาตลอดเลยนะ นี่ฮะอันนี้ก็ออก57อันนี้ก็ตรงนะ44อันนี้ก็ตรงนะออกไปที่44 79อันนี้ก็ตรงนะฮะอันนี้ก็ออกไปที่63นะก็จะเข้าตรงอันนี้เราหาเฉพาะในส่วนของ2ตัวบนเท่านั้นนะครับแต่ก็จะมีบางงวดนะครับที่เขาเข้าในส่วนของตัวกลับอย่างตัวนี้นะฮะ30นะครับเลขออกไปที่03นะฮะแล้วก็งวดนี้นะครับ62ออกไปที่26นะแล้วก็กลับมาเดินในส่วนของ2ตัวบนตรงๆอีกครั้งนะครับคือ81นะ ก็เข้ามาที่81นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ98นะครับก็เข้ามาตรงๆนะแล้วก็จะมีงวดนี้นะครับที่เขาหลุดนะหลุดไป2งวดนะหลุดไป1งวดนะครับโทษทีนะครับก็คือ61ผมก็เลยปรับให้เป็นลองปรับให้เป็น6ตัวดูนะ แต่งวดถัดมานะครับงวดถัดมาเขาก็ยังเดินในส่วนของสูตรเดิมอยู่นะสูตรเดิมก็คือผมใช้ในตำแหน่งของหลัก10 5ตัวเท่านั้นนะครับก็คืออย่างนี้นะ หลัก10 5ตัวนะ1 2 3 4 5หลักหน่วยก็5ตัวนะครับ1 2 3 4 5นะฮะ แล้วเรามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ที่ผมเว้นวรรคไป2งวดนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปให้กับ FC เลยนะก็จะเป็นงวดนี้นะครับงวดนี้เขาก็ออกไปที่90นะ90ก็เข้าในส่วนของตรงๆนะครับเราจะลองปรับให้กับ FC ตัวใหญ่ขึ้นนะครับก็จะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะ งวดนี้เข้าไปที่90นะครับแล้วงวดถัดมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ออกไปที่93นะครับอันนี้ก็ ถูกตรงๆนะฮะออกไปที่93ในส่วนของสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ ทำให้กับ FC น่าจะหลายเดือนแล้วนะฮะ FC ถ้านำสูตรนี้ไปใช้งานอยู่ก็ยังเดินดีอยู่นะครับก็ลองนำผมก็เลยหยิบยกในส่วนของสูตรนี้มาลงให้กับ FC ก่อนนะครับสำหรับงวดนี้นะฮะเป็นคลิปแรกเลยนะฮะแล้วลองมาดูในส่วนของงวดใหม่นะฮะงวดวันที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้นะฮะ2567นะฮะ วิธีการคิดแล้วครับแล้วก็ เรามาดูในส่วนของชุดนี้นะฮะวิธีการคิดนะครับเราก็จะใช้ในตำแหน่งของหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับบวกกันนะครับ9บวก3เท่ากับ12นะ ลบ1ครั้งนะฮะเหลือ1เดินหน้าครับ2ก็เป็น3 4 5นะครับท่านจะบวกเพิ่มอีก1ตำแหน่งก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่บวกก็ได้นะฮะจะใช้เป็นสูตรเดิมก็ได้นะครับก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะ ก็จะเป็น1 2 3 4 5นะฮะ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะใช้ หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบวกหลัก10แล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับ0บวก5ได้5นะครับ5บวกด้วย9นะครับเท่ากับ14นะครับ14บวกด้วย3เท่ากับ17นะครับยก7มาวางนะ7มาวางก็ลบ1ก็คือ6นะครับเดินหน้าอีก3แต้มนะครับ7ก็เป็น8เป็น9เป็น0นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยของงวดวันที่16มิถุนายนนี้นะครับก็คือได้6 7 8 9 0นะฮะหลัก10ได้1 2 3 4 5นะครับ งวดนี้จะมา ตามนัดเหมือนที่ทุกๆงวดเขาเข้าหรือเปล่านะครับก็คอยติดตามรับชมนะฮะแต่ผมว่างวดนี้ก็น่าจะ สูตรนี้ก็น่าจะเดินต่ออยู่นะดูจากทิศทางนะฮะ เราลองมาดูวิธีการจับนะครับผมให้ดู เมื่อเราจับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ16 17 18 19 10นะฮะ26 27 28 29 20ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ55ก็จะได้ทั้งหมด25ชุดนะครับ ท่านจะซื้อแบบตรงๆก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อกันไว้บ้างนะครับก็จะมีสังเกตดูนะฮะบางงวดเขาก็จะเข้าในส่วนของตัวกลับนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคิดวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งครับวันนี้เราจะดูในส่วนของชุดนี้ไปก่อนนะฮะก็คือจับออกมาก็จะได้ทั้งหมด2ตัวบนวันที่16มิถุนายนนะครับก็จะได้ทั้งหมด25ชุดตรงๆไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของตัวเด่นบนนะครับแล้วก็ สูตรของตัว2ตัวบนนะครับอีกประมาณ 2-3 สูตรนะครับเราจะลองมาจับแล้วก็ลองมาตัดหาในส่วนของสูตรนี้ตัวเลขเขาก็จะเหลือน้อยตัวลงนะฮะเดี๋ยวบางท่านจะคิดว่าโอ้เลขเยอะจังนะฮะ ตัดให้หน่อยได้ไหมอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับค่อยๆทยอยทำไปนะครับกว่าเลขจะออกก็ประมาณวันอาทิตย์ที่16มิถุนายนนะครับก็ยังพอมีเวลานะครับวันนี้ก็คือวันที่7มิถุนายนนะครับก็จะสามารถลงให้กับ FC ได้อย่างต่อเนื่องหลายคลิปอยู่นะฮะก็คอยติดตามรับชมกันไปนะครับ อย่างงวดนี้เราก็จะได้ทั้งหมด25ตัวก็คือ16 17 18 19 10นะครับ26 27 28 29 20 36 37 38 39 30 46 47 48 49แล้วก็40 56 57 58 59แล้วก็50นะครับก็จะประมาณตามนี้นะฮะ ถ้าท่านชอบในส่วนของ2ตัวบนนะครับถ้ามีเลขในใจนะฮะลองนำเลขในใจของท่านลองมาเทียบกันดูนะฮะว่าตรงกับชุดนี้ไหมฮะถ้าเกิดตรงกับชุดนี้นะครับ ท่านก็สามารถ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลแบบ หนักๆได้เลยนะฮะก็ถ้าเรามีตัวคัดเล่นอย่างนี้นะครับมันจะง่ายสำหรับ เวลาที่เรามีตัวในส่วนของเลขเด่น มาสักตัวหรือ2ตัวมาคัดเล่นอย่างเงี้ยเราจะง่ายขึ้นนะฮะแต่ถ้าซื้อทั้งหมดนี้ก็ถือว่ายังมีกำไรอยู่นะถ้าพูดถึงเนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของคลิปแรกของงวดวันที่16มิถุนายนนะครับเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปถัดไปนะฮะ หลังจากวันที่7มิถุนายนก็จะเป็นการลงคลิปตามปกติให้กับ FC ทุกๆท่านได้รับชมกันในทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย168นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน มากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันในส่วนของทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับ